เด็กน้อยเนี่ยมาไวคักพี่น้อง ขี่รถเร็วคักแล้วเนี่ย ล้มปางงางหน้าโรงเรียน
คุณครูคะ พวกหนูประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บแบบนี้ พวกหนูสามารถมาเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ไหมคะ
ได้สิคะ เพราะนักเรียนทำประกันอุบัติเหตุไว้กับโรงเรียนทุกคนแล้วค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าการทำประกันอุบัติเหตุมีประโยชน์อย่างไร อุ่นใจได้แค่ทำประกันไว้ในโรงเรียน
เย้